มาติดตามข่าวจากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับ ในวันนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยพลเอกอนุสรรค์คุ้มอักษร ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคณะ พร้อมรับฟังบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานตามนโยบาย ตรวจความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยหนาว การเตรียมความพร้อมการจัดประชุมสัญจร และการเตรียมการจัดกิจกรรมชมรมแม่บ้าน นทพ พร้อมกันนี้ได้พบปะกำลังพล ให้โอวาทและแนวทางในการปฏิบัติราชการให้ประสบผลสำเร็จ และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลของหน่วย โดยมีพลตรีนนทวัฒน์ ภักดิพงศ์พิชยะ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา และผู้บังคับหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับ ณ กองบังคับการ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลภูหลวง อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน